เดี๋ยวนี้เพจกำลังอาละวาดหารายได้กันเกลื่อนกลาดนะครับ ทางด้านหัวหน้าบอย ศิริชัย หมอลำใจเกินร้อย จึงได้มาโพสต์ว่า หลายเพจนำคลิปน้องเพชรน้องพลอยไปแปะโฆษณาขายสินค้าหรือเพจขายสินค้าต่างๆ บางเพจก็เจตนาหาผลประโยชน์มากกว่าความเอ็นดูที่มีต่อน้อง ต่อไปนี้ขอสงวนห้ามกระทำโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ด้วยจุดประสงค์ใดก็ตาม ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ส่วนบุคคล อยากให้ทุกท่านเข้าใจความรู้สึกเราครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ นี่คือโพสต์จากบอย ศิริชัย หัวหน้าหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่นไปเห็นเพจที่เกิดขึ้นมาใหม่ เพื่อจับกระแสคนดัง บัดนี้น้องเพชรน้องพลอย คนเอาไปลงในช่องเจ้าของ แล้วก็ไปดึงไปดูดเอา แล้วก็เอาไปแปะโฆษณาสินค้าเฮ็ดต่างๆ นานานะครับ เพื่อหายอดวิว อันนี้ก็เข้าใจทางด้านผู้ได้รับผลกระทบก็คือเจ้าของเพจหลักเพิ่นนะครับ บ่ว่าสิเป็นเพจของไผก็ตามแต่พี่น้องนะครับ เฮาควรสร้างขึ้นมา คือจั่งเพจผมนี่ ที่ผมพูดไปนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ เป็นการบอกข่าวเล่าแจ้ง บ่แม่นเป็นการไปดูดไปดึงเอาคลิปมานะครับพี่น้อง เป็นเพจของผมโดยตรง นำเสนอข่าวความเคลื่อนไหวของหมอลำใจเกินร้อย ให้พี่ให้น้องเฮาได้รับฟังกัน <laughs> เกิดมาดังมันยากหัวหน้าเอ้ย บอย ศิริชัย ดังแล้วผู้ใดเกาะกระแสก็ดัง มันก็เลยมีคนเข้ามา มันก็แม่นอยู่นะครับ ในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเพิ่นก็อนุญาตอยู่ แต่ว่าในสิ่งใดที่มันเกินกว่าเหตุ เกินจริง เอาไปแปะโฆษณา เอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือไม่ได้ขออนุญาต มันก็บ่สมควรพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับ <coughs> โอ้ย เว้ามาคันคอ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ขอให้ตระหนักถึงความยุติธรรม ความถูกต้องนะครับ อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวจนทำให้เจ้าของเพจหรือเจ้าของบุคคลคนนั้นเพิ่นเดือดร้อนนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ พี่น้องก็คงจะเข้าใจความรู้สึกตรงนี้ของหัวหน้าบอย ศิริชัยนะครับ ที่เพิ่นได้ออกมาโพสต์ไว้นะครับ เอาจริงเด้ ลาวเอาจริงเด้ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องนะครับ ให้เฮาตระหนักไว้ดีๆ ว่าไม่ควรไปดึงดูดเอาคลิปมาจากแหล่งอื่นนะครับ แล้วเพจเฮาก็สิบ่มีปัญหา ขอบคุณหลายๆ ครับ